สวัสดีครับนี่ช่องวิถีชีวิตลูกอิสานคนบ้านทุ่งนะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง การหมักสูตร อบใส่นะครับผมใส่กับกระเพาะนะครับผมใส่อ่อนกับกระเพาะเอ้ยใส่แก้ครับนี่ครับผม หมักเรียบร้อยครับผมเครื่องปรุงครบเซต จากน้อยก็สิเข้าหม้ออบนะครับผมมาเบิ่งวิธีการเลยครับ ง่ายๆครับพี่น้อง รับข้าวเที่ยงครับ กระเพาะก่อน ตามด้วยใส่ โอ้ยาวเติบตัวนี้โอ้ ใส่ นี่ฝาดซ้ำนี่ก็พอแล้ววะนี่ ตกกว่า แต่เฮ็ดยากน้อยๆนึงครับผมใส่ ประมาณใส่ประมาณนี้ครับผมมันจะสุกดีครับผมหลังจากนั้นก็ ปิดฝาครับเสียบปลั๊กไฟ เปิดอุณหภูมิ ง่ายๆครับ โอเคครับ เฮ็ดงานนะครับผมนี่เฮ็ดงานแล้วเพราะว่ามัน เสียงวือวือครับผมเสียงวือวือหรือว่าผ่านนะครับผม อบบ่โดนครับเดี๋ยวก็ได้กินครับเดี๋ยวชมผลงานนะครับผม ครับ
ให้มันเหลืองๆครับ
ปิ้นครับผม ปิ้นเพื่อที่ให้มันสุกทั้งสองข้างนะครับผม น่าจะสุกแล้วครับผม อบ ไส้หมูกับอบกระเพาะหมู สีสันน่าทานมาก นี่ครับกระเพาะครับผม สุกดีบ่มีหม่องฟิว บ่ออกครับมัน
น้ำอยู่ไปใส่ว่าเสียด จมบ่
เอาออกยากน้อยนึงครับมันร้อน
อยู่ในรถบ่ เราไปซื้อของเราเหรอ
สีสันครับ
จะเลยไปซื้อแท่งนู้น ไปก่อน ไปก่อนนะ
อาหารเที่ยงทอดหนังวัวกับมีตำหมักแตงนะครับผมอบใส่หมูอบกระเพาะหมูครับ เอ้ยนี่แต่ของเสียบๆกินแบบ
ชีวิตเจ้าเล่าเลยหวาน
มันทุ่งมันทุ่ง เออหอมน่าสด รสชาติน่ากิน นี่แหละกระเพาะครับ ของแซ่บมันอยู่นี่แหละเออ ครับผม ทดสอบนะครับผมน้ำจิ้มนะครับผม อืม แซ่บครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องวิถีชีวิตลูกอิสานคนบ้านทุ่ง
มันอยากครับ ทำใหญ่ๆ
ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ยต้นหอมเลยสามสามสี่ตำ
ซอยเห็นอ่ะ
นะ
อาจจะอ้อมไม่ก็